เมื่อเรายังทำอะไรในขณะนี้ไม่ได้ภัยพิบัติมันอาจจะเกิด รุนแรง ก็ได้หรือไม่รุนแรงก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการพยากรณ์มันจะต้องแม่นยำขึ้น มันจะต้องบอกเป็นจุดๆได้ว่าที่ไหนอย่างไรถูกไหมครับ ถ้าบอกว่าพื้นที่จะเกิดเหตุอย่างนี้ 30-70% ของพื้นที่ คนในพื้นที่ก็บอกว่าบ้านเราไม่เคยเกิดไอ้ 70% เราคงอยู่ในส่วน 30 อยู่เป็นที่อื่นแน่นอน
คงจะที่อื่น <laughs> คงจะที่อื่น
อันนี้จะทำไง
ก็ มันยังไม่ง่ายครับแต่ว่าผมถึงบอกว่าก็คงจะต้องสร้างความตื่นตัว มากขึ้นว่าโลกมันเปลี่ยนโลกมันไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอให้ รับฟังข่าวสาร นะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือ
ส่วนกลางมีปัญญาไหมครับที่บอกรับฟังข่าวสารจากส่วนกลาง
ผมถึงใช้คำว่าต้องดูเรื่อง ความร่วมมือกับท้องถิ่น นะครับคือลำพังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผมว่าทำไม่ได้หรอก นะครับท้องถิ่นเองก็กำลังจำกัด นะฮะแล้วก็ บางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องอาศัยเทคนิควิชาการหลายอย่างส่วนกลางอาจจะพร้อมกว่า แต่ลำพังการมีความรู้ความสามารถทางเทคนิคแต่ไม่สามารถเชื่อมกับคนในพื้นที่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร